เจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกทุกท่านนะครับกับผมพระธนพลขันติวโรหรือว่า หลวงพี่อ้ำนะครับผู้ประสานงานในโครงการสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่หก ตอนนี้เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโครงการได้เริ่มปฏิบัติธรรมมาแล้วจำนวน สี่สิบห้า วันยังเหลืออีก สามสิบเจ็ด วันจนจบโครงการวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมในโอกาสนี้อาตมาภาพจึงอยากขอบอกบุญเจ้าภาพในเรื่องของอาหารเช้าอาหารเพลน้ำปานะและน้ำดื่มสำหรับพระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมตลอดจนกว่าจะจบโครงการนะครับ เพื่ออุปถัมภ์สนับสนุนพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมให้ได้มีกำลังกายมีกำลังใจในการทำความอดทนทำความเพียรฝึกขัดเกลาจิตใจตัวเองให้ถึงความพ้นทุกข์นะครับและเพื่อเป็นการประกาศศาสนาในแดนพุทธภูมิตั้งแต่ธรรมศาลาจวบจนถึงเลลาดักนะครับอาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุน โครงการบุญใดกุศลใดอันเกิดขึ้นแล้วจากการทำความเพียรของพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งโครงการขอให้บุญนั้นกุศลนั้นได้สำเร็จประโยชน์กับญาติโยมทุกๆท่านให้เกิดความสุขกับความเจริญตั้งแต่วันนี้ตราบจนกว่าชีวิตจะถึงพระนิพพานเลยนะครับขออนุโมทนา